สนุกมากครับ
พีคมากครับ
โอ้โหคือเขิม
โคตรแอคชั่นที่มันมาก
มันสร้างแรงบันดาลใจได้
หัวใจ เต้นรัวตลอดเวลา
มันฮึกเหิมมาก
มันคือหนังแอคชั่นเลยฮะ
มันมี step ที่มันเกินกว่าความน่าสนใจธรรมดา
ปรบมือเลยครับ ไม่รู้ตัวเลย
ใช่ใช่
Five, six, and
มันเป็นหนังแอคชั่นนะครับ คือถ้าเอาพวก ถ้าเปรียบเทียบพวกการตีกลองทั้งหมดไป กับหนังแบบหนังชกต่อยเนี่ยมันคือหนังเฉินหลงบวกจาพนมบวกยิปมันดีๆนี่เองฮะการตัดต่อหรือการ แบบการความรู้สึกของการที่มันเป็นแอคชั่นมันคือหนังแอคชั่นเลยฮะ
มันเป็นแอคชั่นที่มันมากครับ เลือดกระฉูดลุ้นระทึกจิกเบาะอะไรอย่างเงี้ยขาเกร็งอะไรอย่างเงี้ยครับพอหนังจบผมรู้สึกว่าเมื่อยขามากครับ เราขยับขาตามอะไรเงี้ยด้วยความลุ้น
ดูแล้วอยากกลับบ้านไปซ้อมดนตรีเพิ่ม <laughs> รู้สึกว่าแบบ จริงๆอ่ะบางทีสิ่งที่เราทำอะไรเงี้ยบางทีเราคิดว่ามันดีแล้วล่ะแต่ว่ามันทำได้ดีกว่านี้จริงๆถ้าเราตั้งใจมันสร้างแรงบันดาลใจได้ ให้คนแบบอยากจะเก่งขึ้นในด้านไหนก็ตามที่เขาเป็นอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
คือทุก moment ของเรื่องทุกจังหวะของดนตรีมันบีบหัวใจคนดูแล้วมันแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ใจเรามันเต้นไปตามจังหวะแล้วคือเรารู้สึกว่าใจมันไปตามจังหวะกลองให้เราดูในเรื่องเลย ต้องมาดูนะครับเรื่องนี้เพราะว่าถ้าเกิดคุณมาดูเรื่องนี้คุณจะรู้ว่าถ้าคุณอยากทำอะไรคุณต้องรีบทำและคุณจะรู้ว่าคุณทำมันได้
สำหรับคนดนตรีมันน่าสนใจอยู่แล้วนะครับ แต่ ผมว่ามันมี step ที่มันเกินกว่าความน่าสนใจธรรมดา Whiplash นะครับ ถ้าไม่ดูนะครับ ผมว่าคุณจะเสียใจและ ผมว่าหนังเรื่องนี้ได้ออสการ์
เหมือนตัวเองเหมือนกันก็ แอบสะดุ้งนิดๆน้ำตาเล็ดหน่อยๆ <laughs> ก็ดีดีดีครับชอบชอบมาดูได้หมดนะครับผมว่า เป็นหนังที่ คุ้มคุ้มจริงๆ นานๆจะมีหนังแบบนี้ มาสักทีครับ
รู้สึกหนังนี้มันหนังแอคชั่นนะคือมัน มีการแบบว่าฝึกฝนต่อสู้กันแล้วสุดท้ายก็จบด้วยการแบบต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่อะไรเงี้ย
มันเป็นเรื่องของการสอนให้คนเข้าใจเรื่องความพยายาม คือทำอาชีพอะไรก็ได้ มันเป็นนักกีฬาเป็นอะไรก็ได้ มาดูจะได้รู้ว่าแบบ คือที่เราคิดว่าพยายามแล้วมันไปได้อีกอะไรเงี้ยครับอาจจะเกิดไฟในชีวิตบางอย่าง